Have you ever noticed that the world is getting hotter every year, and natural disasters are occurring more frequently? These events are not coincidences, but rather the result of climate change. This change not only affects the environment, but also impacts our economy and way of life. However, we all have a role to play in responding to climate change. The Bangsaen Startup Project is an important step in preparing society to face the changes happening around us. It focuses on developing ideas and innovations that can reduce the impact of climate change and create a sustainable society in the future, while also promoting economic growth. Next, we present the ideas and business ventures of students from BuraphaUniversity in the course of Strategic Management, BuraphaBusinessSchool with 30 teams, all based on the concept of SDG 13, Climate Action.
ภาวะโลกร้อนในประเทศไทยเป็นปัญหาที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมเศรษฐกิจและวิถีชีวิตของประชาชนอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดจากการเผาไหม้ขยะทางการเกษตรเช่นมูลสัตว์ฟางข้าวและอ้อย ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของมลพิษที่สะสมและส่งผลต่อสุขภาพของประชาชน ในแต่ละปีประเทศไทยผลิตขยะจากเกษตรกรรมสูงถึง 43 ล้านตัน ซึ่งเป็นจำนวนมหาศาลที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หากเกษตรกรหันมาปรับใช้วิธีการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เราขอแนะนำเครื่องบำบัดก๊าซ Biogas ที่สามารถช่วยเกษตรกรจัดการกับขยะเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเครื่องนี้จะเปลี่ยนขยะเหล่านั้นให้กลายเป็นก๊าซที่สามารถใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ไม่เพียงแค่ลดต้นทุนในค่าไฟฟ้าให้กับเกษตรกรแต่ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซมีเทนซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของภาวะโลกร้อน เครื่องบำบัดก๊าซของเราได้รับมาตรฐานจากต่างประเทศและพร้อมให้คำปรึกษาในการติดตั้งและใช้งานอย่างครบวงจรหากท่านสนใจและต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือบริการของเราสามารถติดต่อเพื่อขอคำแนะนำและคำปรึกษาเพิ่มเติมได้ เรามั่นใจว่าเครื่องบำบัดก๊าซ Biogas โบยของเราจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งลดปัญหามลพิษและส่งเสริมความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย